สวัสดีครับมือนี้กับช่องน้องตั๊กกี้ครับ มือเราพาอยู่กับงานเทศทางครับ เคลียร์ลิงของทางครับ เคลียร์มาแล้วครับนี่ อยู่กับรถแมคโคร Sany SY 205 C ครับ รุ่นช่วงล่างธรรมดาครับรุ่นนี้เครื่อง6สูบครับ K3V ครับเนี่ย แห้งนะครับนี่รถประมาณ รถจะมือชั่วโมงครับเนี่ย แห้งปืดปาดปืดปาดเลยครับ เฮ็ดมา จากขึ้นมาจากในหนองขึ้นมาทั้งโคกครับเนี่ย ปลาไผ่ครับมากปลาไผ่ดินก็ เป็นดินคือดินท่ามนี่แหละครับส่งสีอยากแกนนี่ก็น้อยครับ แต่ก็เฮ็ดง่ายครับมันก็ไผ่น้อยครับบ่ก็ไผ่ใหญ่ครับก็ไม่ก็ห่างๆครับบ่หลายครับ ถึงบาทเดียวลงเลยครับ รถรุ่นนี้ รู้สึกว่ากำลังดีครับในรถรุ่นนี้ครับรุ่น6สูบนะครับแห้งไป215 6สูบแห้งกำลังดีครับ กำลัง รถนี่แห้งดีครับตัวเดือนตัวหยังแห้งดี หมื่นชั่วโมงนี่ยังว่าได้กินน้ำมันเครื่องเลยครับหมื่นชั่วโมงเลยครับนี่ เครื่องดีดีครับเครื่องมิตซูครับเป็นเครื่องมิตซูครับนี่ มิตซู6สูบครับ เสียอย่างเดียวครับกับระบบไฟครับมันเป็นกับระบบไฟชาร์จหรืออย่างไรครับมัน เป็นเกน้ำมันอยากล้วนๆครับรถรุ่นนี่ครับเกความร้อนกับน้ำมันมันอยากซี่ส่งซี่ล้วนๆครับ แต่ว่ายาอื่นก็ไม่มีปัญหาครับ ใส่เขียวแหลมมากครับเนี่ย เกียร์ลิงเอาออกเกี้ยงครับเดี๋ยวรถเกียร์สิมาตำครับนี่ตัวไม่ตัวอะไรครับเนี่ยออกแล้วจังที่นาที่ขวดดินเอาเลยครับนี่ขวดเอาข้างๆครับจิกล่องเอาเลยครับเนี่ย แม่โคจิกเอาจิกเอาครับเนี่ย เบิ่งแล้วน่าจะเป็น ทาง6 เมตรครับเพราะว่ารถนี่ว่ามีทางน้อยนะครับมีแต่ขันต่ำมีแต่6 เมตรเหมือนครับเนี่ย สิเทพ่นปีดนี่ข้างหน้าครับเนี่ย6 เมตรหินหนาครับ ทางกว้างเฮ็ดง่ายๆครับ รถมือสมองกระดากซี่อยากเหลี่ยมมาเนี่ยกันน้อยครับเพราะมันทำงานมาหลายครับ ดากกระส่งอยากเหลี่ยมแล้วครับ พวกไม่หลายก็ดันยากคือกันครับก็ได้ดันเข้าไปแล้วก็ได้ครับ แต่ก็ไม่หนาๆดันเข้าไปเนียนเขาดันว่าอยากตีกันครับรถใหญ่ก็ได้ แน่นติ้งติ้งคือกันครับ บางคนมากป้าก็ว่าค่อยละเอียดไปไหนแล้วครับบางคนก็ได้พวกไม้สี่กระโดเกเรนะครับนี่ ก็ต้องเอาให้เกลี้ยงเขาเจ้านำครับพวกไม้น้อยก็ไม้หยังก็ต้องเอาออกให้เกลี้ยงว่าแม่นเอาได้ก็ไม้ใหญ่ครับ เอาให้เกลี้ยงครับ พวกไม้น้อย ขันน้อยซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็มันรอดเขียวก็ให้รถไถลงผ่านสามได้ครับมันขาดไปเลยครับ ไปไกลว่าเลยครับพวกไม่หลายครับ เดี๋ยวไม่ดีดไม่หยังเลยครับ ไงน้ำครับเบิ่งอยู่ไกลๆครับ เบิ่งง่ายๆไปเลยครับมางก็ไฟครับ ลมตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยครับก็ไฟครับ เคลียร์ลิงออกประมาณ8 เมตรครับทาง6 เมตรก็เคลียร์ลิงออกไป8 เมตรหรือ10 เมตรครับ จังสีเฮ็ดง่ายๆครับจังสีบ่ค่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณที่รับชมช่องนากีครับ เดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้าครับ